ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ คัดกรองนะครับ ลบจดหมายนะครับ โดยการคัดกรองนะครับกรณีนะครับคุณได้รับตัวอีเมลนะครับ มาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แต่คุณอยากจะลบจดหมายนะครับ สมมุติในที่นี้นะครับ ผมจะสมมติคุณอยากจะลบแต่ ASUS เนี่ยนะครับ แต่ว่าคุณต้องมานั่งไล่เลือกนะครับไล่เลือก ASUS ASUS อย่างนี้นะครับ แล้วถึงค่อยลบนะครับ บางทีมันเยอะแยะมาลายตาไปหมดนะครับ วันนี้ผมมีวิธีครับการกรองนะครับ การคัดจดหมายนะครับ เอาแต่เฉพาะประเภทเดียวกันนะครับ ให้คุณลบง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการนะครับง่ายๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้คุณเปิดตัว Gmail ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ไปที่ตัวจดหมายที่คุณอยากจะลบนะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่าง ว่าผมจะลบจดหมายจากเฉพาะแต่ตัว ASUS นะครับ อย่างอื่นเก็บไว้นะครับ ให้คุณเอาเมาส์นะครับ มาคลิกเครื่องหมายถูกข้างหน้าตัว ASUS นะครับ ในที่นี้เป็น ASUS นะครับ แล้วก็มาที่จุด 3 จุด ที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับ คราวนี้นะครับให้คุณมาที่คำว่า กรองข้อความคล้ายแบบนี้นะครับ คลิกเลยครับ พอคลิกเสร็จนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ หน้าต่างนี้มาคุณก็มาคลิกที่คำว่าค้นหา นะครับ ปุ๊บคราวนี้ มันจะขึ้นแต่จดหมายที่มาจาก ASUS นะครับ ในที่นี้นะครับเราอยากจะลบทั้งหมดนะครับ เราก็มาคลิกที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกลบ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ เผื่อใครอาจจะดูไม่ทันนะครับ ดูอีกรอบนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมอยากจะลบจดหมายที่มาจาก อะไรดี เอาตัวนี้นะครับ อะไรริชาร์ดเนี่ยนะครับ วิธีการนะครับให้มาคลิกข้างหน้าคลิกเครื่องหมายถูกข้างหน้าตัวอีเมลก่อนนะครับ แล้วก็มาที่เพิ่มเติมตัวจุด3จุดนี้นะครับ แล้วก็กรองข้อความคล้ายแบบนี้ คลิกเลยครับ คลิกเสร็จนะครับ บางทีมันจะเนี่ยครับ เขาจะกรองมาอย่างนี้ครับ มีคำว่าอย่างนี้อย่างนี้ เราก็ค้นหานะครับ คลิกที่คำว่าค้นหา เราก็จะได้จดหมายที่มาจากที่เดียวกันที่เราอยากจะลบนะครับ เราก็มาคลิกที่ตัวนี้ กรณีคุณจะลบทั้งหมดนะครับ ก็มาคลิกที่ตัวนี้ แล้วก็มาคลิกที่ลบ หรือว่าคุณอยากจะลบแค่บางจดหมาย คุณก็มาคลิกเครื่องหมายถูกที่ตรงนี้ แล้วก็ลบก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับเป็นวิธีการง่าย ๆนะครับสำหรับวิธีการ คัดกรองจดหมายนะครับไล่ลบจดหมายประเภทเดียวกันนะครับ ไหนๆก็ไหนๆจะแถมอยากแถมนะครับ ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวแถมท้ายซะหน่อยนะครับ ที่จริงผมเคยทำคลิปไว้อยู่แล้วนะครับ วิธีการลบจดหมาย ทีละมากๆนะครับ ใครอาจจะได้รับจดหมายตัวอีเมลนะครับ แจ้งเตือนจาก Facebook จากทวิตจากอะไรก็แล้วแต่ครับ มาเป็นจำนวนเป็นร้อยๆฉบับนะครับคุณ อยากจะลบทีเดียวให้หมดนะครับ เป็นจำนวนมากๆนะครับ วิธีการนะครับในที่นี้ ผมอยากจะลบตัวหน้านี้นะครับ ให้หมดนะครับ ให้คุณมาคลิกที่ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตัวนี้ คุณจะเห็นไหมครับ คุณเลือกการสนทนาทั้ง 50 รายการในนี้ เลือกทั้ง 59 การสนทนาในโปรโมชั่นนี้ คุณคลิกตัวนี้เลยนะครับ คลิกเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาคลิกที่คำว่าลบต่อ ก็จะเป็นยืนยันการดำเนินการจำนวนมากนะครับ ถ้าคุณโอเคแล้วว่าคุณจะลบหมดนะครับ คุณอ่านอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณตกลง รอสักครู่นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยแท็บโปรโมชั่นของคุณว่างเปล่าเนี่ยครับ ก็แถมท้ายหน่อยไหนๆก็ไหนๆนะครับ เป็นวิธีการกรองคัดจดหมายลบ แต่ประเภทเดียวกันที่คุณอยากลบ และก็การลบจดหมายตัวอีเมลนะครับ เป็นจำนวนมากๆในครั้งเดียวนะครับ ยังไงคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ